ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย แคลดี ที พลัส เค ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
តែគ្រប់យ៉ាងខ្ញុំខ្ញុំមែនខ្ញុំនិយាយមែនទេអត់ទេខ្ញុំខាងការពារប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំខំធ្វើគ្រប់យ៉ាងខ្ញុំខ្ញុំខ្ញុំទទួលយកបានទេ។
แผ่นดินไทยผมยอมว่าอ่าผมยอมรับว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากพี่น้องนะใครที่แบบมีเรื่องหรือว่าใครที่ อ่าลืมบุญคุณประเทศไทยเนี่ยมันจะแบบ คือจะโดนไม่ไม่โดนจับก็กลับประเทศไปก็ไม่เจริญนะครับทุกคนเนาะ และคนคนที่ชอบเหยียบแบงค์ธนบัตรชอบฉีกเงินไทยนะครับ ผมยอมรับว่าอีกไม่นานพวกมันก็ จะได้รับผลกรรมนะพี่น้อง
เขมรชดใช้กรรมฟ้าลงโทษทหารเขมรสาหัสวิดน้ำไม่ได้นอนทั้งคืนต้นไม้ใหญ่ขวางซ้ำเขมรอพยพรถติดยาวถึงเช้ามืดล่าสุดเขมรปากแจ๋วว่าไทยกำสนองโดนฮุนเซนสั่งจับหลังหลุดปากพูดความจริงเรื่องทหารเขมรตุยอีกรายค่ะพ่อดับหลังจากที่ถูกส่งไปรบแนวหน้าล่าสุดค่ะมีการรายงานด่วนนะคะว่าสาวเขมรปากแจ๋วแม่ค้าออนไลน์ค่ะที่เคยทำคอนเทนต์ต่อว่าคนไทยต่างๆนานาวันนี้ได้รับกรรมแล้วหลังจากที่ดันค่ะมีการไปหลุดปากพูดความจริงเรื่องของทหารเขมรเสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากเหตุการณ์ที่มีการปะทะกับประเทศไทยโดยวันนี้ค่ะวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจนักกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวเขมรได้มีการออกมาโพสต์ว่าด่วนตำรวจจังหวัดกันดารจับกุมเลิฟลียาเจ้าของโลชั่นชื่อดังในจังหวัดกันดารเช้าวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจจังหวัดกันดารได้มีการล้อมและจับกลุ่มนางเชงเสยรวดอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังค่ะเจ้าของร้านโลชั่นชื่อดังเลิฟลียาซึ่งก็ปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะดำเนินการภายใต้การประสานงานของอัยการและภายใต้การบังคับบัญชาโดยตรงของผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดณบ้านพักของเธอในหมู่บ้านโบเร เอ็ม แอล เมืองตาขะเมาจังหวัดกันดารทันทีหลังจากการจับกุมตำรวจค่ะได้มีการส่งเธอไปยังสำนักงานตำรวจจังหวัดเพื่อทำการสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปต่อมาค่ะเพจ Army Military Force ก็ได้มีการออกมารายงานให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าอย่างไรก็ตามมีการคาดการณ์ว่าการจับกุมครั้งนี้หลังจากที่เธอมีการออกมาไลฟ์สดตำหนิฮุนเซนเกี่ยวกับการปิดบังตัวเลขที่แท้จริงของจำนวนทหารที่เสียชีวิตในระหว่างการต่อสู้รบที่แนวหน้าชายแดนโดยงานนี้ค่ะคนไทยต่างก็มองว่าเธออาจจะไม่รอดค่ะโดยคนไทยนั้นก็มีการตั้งชื่อเรียกเธอว่าวันมรณาซึ่งก็หมายถึงวันสิ้นชีพโดยจากการจับกุมในครั้งนี้ค่ะมีขึ้นหลังจากที่เธอมีการออกมาไลฟ์สดพูดเรื่องของจำนวนทหารเขมรที่เสียชีวิตนั่นเองโดยสภาพของเธอค่ะหลังจากที่ถูกจับก็แสดงอาการโวยวายไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับตัวเราจะไปดูคลิปค่ะตอนที่เธอยังเกรี้ยวกราดว่าไทยกับสภาพล่าสุดตอนนี้ที่โดนจับจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
កាច់ក្ររសាកសពអញចង់ទៅមើលជំងឺដល់ប្រទេសណាក៏មើលមិនជាដែរផ្ដាំឲ្យហើយទៅមើលជំងឺដល់ប្រទេសណាក៏មើលជាមិនមើលជាឥឡូវចាខ្ញុំសុំចាឥឡូវខ្ញុំសុំខ្ញុំសុំនិយាយឲ្យដឹងលើទាំងអស់គ្នាថាចេះខ្ញុំសុំមួយខ្ញុំសុំភាពសច្ចៈទៀងត្រង់ខ្ញុំសុំមួយបើសិនចង់ដឹងថាខ្ញុំជាមនុស្សពិតខ្ញុំពិតជាអឺកូនព្រះបិតាស្ដេចនេះពិតប្រាកដមែនខ្ញុំសុំឲ្យពិសោធន៍ខ្ញុំខ្ញុំសុំឡើយហ្នឹងបានអត់ឥឡូវខ្ញុំខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំសុំតែប៉ុណ្្នឹងទេខ្ញុំសុំបានអត់ខ្ញុំនិយាយអំពីខ្ញុំនិយាយនឹងការពិតខ្ញុំសុំពិសោធន៍បើសិនអត់មានការពិសោធន៍ខ្ញុំមិនសុខចិត្តខ្ញុំអត់ទឹកចិត្តទេវាអាចជាកំហុសសម្រាប់ខ្ញុំជាប្រជាពលរដ្ឋស្មោះត្រង់ដែលកាន់កំភ្លើងខ្ញុំចូលក្នុងរឿងហ្នឹងនេះកំភ្លើងតែការពារប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំធ្វើគ្រប់យ៉ាងដើម្បីប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីប្រជាជាតិតែគ្រប់យ៉ាងខ្ញុំខ្ញុំមែនខ្ញុំនិយាយមែនទេអត់ទេខ្ញុំខាងការពារប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំខំធ្វើគ្រប់យ៉ាងខ្ញុំចង់ខ្ញុំខ្ញុំខ្ញុំទទួលយកបានទេប្រាប់តែភ័យណា
ส่วนชาวเขมรปากแจ๋วอีกรายค่ะที่มีการเข้ามาลักลอบทำอาชีพสงวนของคนไทยไม่พอยังมีการอัดคลิปค่ะต่อว่าคนไทยแรงๆล่าสุดก็ได้รับกรรมแล้วเช่นกันแต่รายนี้ชดใช้กรรมแรงเนื่องจากต้องสูญเสียคนในครอบครัวไปก็คือพ่อของเธอค่ะที่เป็นทหารถูกส่งไปรบแนวหน้าและพ่อของเธอก็อยู่ในลิสต์รายชื่อผู้สูญหายยังหาร่างไม่เจอโดยเรื่องราวนี้ค่ะถูกเปิดเผยโดยช่องบาวนุลูกลาวใต้ชาวลาวค่ะที่มีการเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยได้มีการลงคลิปว่าปากดีต่อว่าไทยล่าสุดร้องไห้หนักพ่อตุยยังหาร่างไม่เจอ ร้องไห้วอนคนไทยสงสารอยากกลับมาไทยบางช่วงระบุว่าจำหน้าไว้เลยนะพี่น้องที่แท้เป็นลูกสาวทหารเขมรซึ่งสาวเขมรคนนี้ทำอาชีพสงวนในไทยต่อว่าคนไทยท้าทายกฎหมายไทยรู้แล้วทำไมเขาถึงรักชาติรักบ้านเกิดเขาเพราะว่าเป็นลูกของทหารล่าสุดมีการออกมาร้องไห้ตามหาร่างของพ่อยังไม่เจอหลังจากที่ออกจากไทยกลับไปอยู่เขมรสาวเขมรรายนี้มีการอัดคลิปต่อว่าคนไทยพูดจาทำนองทวงบุญคุณกับคนไทยสุดท้ายกลับไปเขมรธุรกิจออนไลน์ก็ไปไม่รอดเจ๊งเงินเริ่มหมดต้องมีการกินข้าวกับน้ำปลาร้องไห้ทุรนทุรายร่างของพ่อก็ยังหาไม่เจอบ่าวนุลูกลาวใต้ค่ะมีการบอกอีกว่าชีวิตใครที่ว่าร้ายให้กับประเทศไทยชีวิตจบไม่ค่อยสวยนางคนนี้มีเงินหน่อยลืมกำพืชตัวเองเคยอยู่เมืองไทยเคยอาศัยแผ่นดินไทยพอเข้ามาอยู่ไทยมีเงินหน่อยแล้วเนรคุณแผ่นดินไทยที่เขามอบงานมอบเงินให้บ่าวนุลูกลาวใต้บอกว่าแผ่นดินไทยผมยอมรับว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มากพี่น้องใครที่ลืมบุญคุณประเทศไทยไม่โดนจับกลับประเทศไปก็ไม่เจริญนะครับทุกคนพร้อมกับมีการเตือนว่าและคนที่ชอบเหยียบแบงค์ไทยฉีกเงินไทยผมว่าอีกไม่นานพวกมันก็จะได้รับผลกรรมและบ่าวนุลูกลาวใต้ก็ยังมีการอัปเดตอีกว่าตอนนี้นางช็อกหนักป่วยกระทันหันเข้าโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวเราค่ะจะไปดูคลิปตอนที่สาวเขมรรายนี้ยังปากดีว่าคนไทยและสภาพหลังจากที่เธอค่ะได้รับกรรม
ถึงหนูมาอยู่เมืองไทยหนูไม่ใช่มาอยู่ฟรีนะคะ หนูเอาเงินไปทำพาสปอร์ตถูกกฎหมายเข้ามาค่ะพี่ แล้วที่หนูอยู่ทุกวันเนี่ยหนูก็ไม่ได้กินของฟรีที่นอนก็ไม่ใช่ฟรีห้องนอนก็ไม่ใช่ฟรีพี่ต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างค่ะ ห้องอยู่หนูก็ต้องเช่า แล้วก็ข้าวสารกับข้าวอะไรหนูก็ต้องซื้อทุกอย่างก็ซื้อด้วยเงินพี่ ค่ะแล้วหนูมาอยู่ไม่ใช่มาอยู่สบายหนูมาอยู่ทำงานพี่ ทำงานประเทศพี่นั่นแหละ ถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทำงานนะประเทศพี่ก็ไม่เจริญถึงทุกวันนี้หรอก ไม่ใช่เห็นคนแถวบ้านหนูมาอยู่แล้วรวยนะพี่เขาก็รู้จักทำงานเขาก็รู้จักเก็บพี่ แล้วพี่ไม่ต้องมาไล่พวกหนูหรอกถึงเวลาเขาไปเองค่ะ
នៅស្រុកថៃស្រុកសុកគេមើលងាយគេមើលងាយខ្មែរទៅលុកវត្តនិយាយណាស៊ូស៊ូឡើងខ្មែរ
ส่วนฝั่งทหารเขมรล่าสุดค่ะก็ต้องชดใช้กรรมไม่แพ้กันโดยเมื่อคืนนี้ฝนฟ้าค่ะก็ได้มีการกระหน่ำใส่ฐานทหารเขมรอย่างหนักโดยในเพจ Army Military Force ค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์สภาพของทหารเขมรที่แนวหน้าแบบรัวๆซึ่งก็เผยให้เห็นค่ะทหารเขมรแม้แต่ที่นั่งก็ยังไม่มีค่ะเท้าก็ต้องยืนแช่น้ำอยู่ในบังเกอร์ลมก็แรงหนาวก็หนาวบางคนค่ะต้องนั่งแช่น้ำย้ายของขึ้นที่สูงบางคนค่ะก็ต้องมีการนั่งวิดน้ำออกจากบังเกอร์กันทั้งคืนทำให้เมื่อคืนนี้ทหารเขมรต้องทรมานไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งคืนเราจะไปดูสภาพบางช่วงกันเลยค่ะ และจากฝนฟ้ากระหน่ำแรงเมื่อคืนนี้ค่ะต่อมาพบว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มลงมาขวางถนนทำให้เกิดรถติดยาวในจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งก็เป็นจังหวัดค่ะที่อยู่ติดกับชายแดนไทยที่ก่อนหน้านี้ทหารเขมรมีการเอาจรวดหลายลำกล้องเข้าไปตั้งไว้ในหมู่บ้านแล้วก็โจมตีใส่ประเทศไทยและต้นไม้ที่ล้มลงมาขวางนั้นก็เกิดขึ้นในช่วงที่ชาวเขมรในจังหวัดอุดรมีชัยแห่อพยพเมื่อคืนนี้พอดีส่งผลทำให้รถค่ะติดยาวหลายกิโลผู้อพยพกว่าจะถึงศูนย์พักพิงก็เรียกว่าเกือบจะเช้ามืดหรือว่าเวลาประมาณตีสามกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราค่ะจะทิ้งท้ายกันไปด้วยคลิปเหตุการณ์นี้กันค่ะ
អឺមីបងបាយមើលកូនបាយមួយនោះដេកបាក់កនោះអត់បានទេដាក់ដាក់ស្រួលបាក់កហើយដាក់ដាក់យើងដេកបាក់កអត់បានទេណា
កន្ត ោមក
នេះនេះ នេះនេះនេះហ៎អឺដាក់ដាក់វាត្រង់ អញ្ចឹង អូ
អូ កន្តោ មិនមកលោកម៉ែ
ហ្នឹងហើយដាក់ដាក់ត្រង់អញ្ចឹងវាបាក់កវាណា
អឺ
ហ្នឹងនឹងដាក់ដាក់ធ្វើម៉េចកុំកុំឲ្យកុំឲ្យរឹងទាញទាញមកក្រោយតិចមកចុះចុះមកក្រោមតិចមក
តែទួត
អត់ទេទួតទួតខិតមកក្រោយតិចមកទួតខិតមកក្រោយតិចមកទួត
អើយ
No no គេបាក់កណាអញ្ចឹងអត់បានទេខិតឲ្យទួតខិតមកនេះនេះឈើតអត់អីទេ
បាត់មួយទៀតកប់ទៅណានោះ
<laughs> បាត់មួយទៀតកប់ម៉ាអ្នកទាំងអស់
ប្រាំមួយបង
នេះមួយ ពីរ បី បួន ប្រាំបាត់មួយជ្រូទៅណា
ប៉ាវមកហើយ
នេះនេះមួយប្រាំមួយ
ងាទេម៉ែខ្វិនទេបងមើលប៉ែតសិបប្រាំមួយហើយ
អឺទៅដល់វ័យជរាណា No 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 គេនេះនេះមើលមើលមែនតើបាក់កវាខិតឲ្យឲ្យទួតទួតខិតមកក្រោយតិចមក
ធ្លាក់ខ្ញុំចេះចេះអូ ទេ
អត់ទេអត់ទេ មួយអត់អីទេណាធ្វើម៉េចក៏កុំឲ្យកវាវាកងែកហ្នឹងបាទបាទបាទអញ្ចឹងយើងគ្រាន់បាទ
អូនធ្លាក់នៅស្ងៀមហើយ
ហើយវ៉ាលីអើយដល់លមកទូចទៀតហ្នឹងណា
មកទូចទេប្តីមិនចូលបើទេប្តីចូល
ប្តីធ្វើទាហានដែរ
ដល់ខ្ញុំទៅហ៊ាន
ទាហានជួរមុខហ៎
ចា
ប្រាសាទណា
ចាតាកបី
អូតាកបីតែប្តីអត់អីទេណា
អត់ទេអត់ដឹងអត់ដឹងដឹង
អត់ សេវា
ថ្មី ចាអត់មាន សេវា
បាទ តោះយើងទៅកុំឲ្យ ខកគេ។
ចាចា។